สวัสดีครับ
ครับ
โอ้เป็นจังได๋มื้อนี้คือมีผู้เดียว
หมู่ไปนี่จากบ่
โอ้ หมู่อดบ่ได้ทนบ่ได้ว่าซั่นเถาะไป
ครับ มาเกียดเกียดอยู่นี่หน่อยนึงก็
อันแจ๊ดๆบัดนี้คืองามขึ้นกว่าเก่าบาดนี้เหลาแบบใดบาดนี้
ปั้นริ้วครับ แต่งริ้วปั้นริ้วครับเรียนก็วัดขนาด เตรียมเคลือบน้ำยาแล้วก็ตากแห้งๆพันครับ
เฮ้ย สุดนี่คือยังเห็นตอนอันผสมปูนอยู่ฮึ บ่อนอาบน้ำนี่นี่เบิ่งทรงนี่
บ่ครับท่านได้อาบน้ำ
ปา
โอ้ยเฮ็ดอันนี้มากก็เลยมานั่งต่อเลยครับ ออกจากกระบะปูนก็มาต่อเลยครับ
คือขยันเด้ เอาเวลานี่บ่ให้เสียหายเลยแม่นบ่นี่
บ่ครับ
บัด
เลิกจากนี้ก็เรียนต่อ
โอ้ยเข้าสู่โหมดเรียนอภิธรรมฮอดบางใดแล้ว
ชั้น มัชฌิมะครับ มัชฌิมตี ชั้นมัชฌิมะ มัชฌิมะชั้น
มัชฌิมะหยัง
มัชฌิมตีครับ
มัชฌิมตี โอ้การเรียนบ่มีที่สิ้นสุดแม่นบ่
บ่ครับมีที่สิ้นสุด
เรียนได้ทุกจังหวะ
ทุกจังหวะครับ
เรียนได้ทุกเวลา
ครับ
งานหลวงบ่ขาด
ครับ
งานลาดบ่เสีย
บ่ เรื่อยๆแหละครับตามวิธีพระเจ้าพระสงฆ์เฮานี่ล่ะครับปริยัติปฏิบัติ วิเวกธรรมดา
มีปริยัติ
ครับ
มีแผนที่แล้วเดินไป เข้าสู่ระบบนี่เอิ้นว่าปฏิบัติ
ครับ
เมื่อปฏิบัติได้ที่แล้วที่สุดของมันคือ
ปฏิเวกครับ
ปฏิเวทโอ้เสวยผลตัวนี้
เสวยผลครับ แต่ว่า นี่ ก็แล้วแต่ว่าสิแสดงอนุโลมหรือปฏิโลมก่อนครับ สามอย่างนี่ ถ้าสิเว้าตามความเข้าใจว่ามันสิมีกลับด้านเสมอ เพราะว่าสิมีท่ามกลางที่สุดแล้วก็เริ่มต้นไปจังไดก็มีสามด้านเสมอ นั่นคือคนทุกคนนี่สิเห็นผลของปฏิเวกก่อนครับ จังสิไปเฮียนก็มีครับเพราะว่าคิดว่านะครับคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้ก็เลยไปเรียน แต่จังว่าปฏิบัติแต่จังเห็นของผลปฏิเวกอีกตัวหนึ่งครับ
บะมา
ทั้งคนกับปฏิบัติแล้วก็ไปเฮียนแต่จังเห็นผลก็มีครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าคิดว่านี่ มันใส่ผลหยังบ่ได้เด้
คิดว่าครับก็ใส่ผลหยังบ่ได้ครับ
คิดว่า
แต่ว่าก็ต้องอาศัย เทียบอิง คำว่าคิดว่าคือเก่าเพราะว่ามัน
สิแบบเดียวกับวิปัสสนึกนี่เนาะ
ครับวิปัสสนาก่อนครับ
พื้นฐานของวิปัสสนา
ครับ
แต่จะเป็นวิปัสสนู
ครับวิปัสสนาโอ้ยุ่งเลยครับ
ยุ่งเลยบาดนี้
ยุ่งเหยิงเลยครับกับ
เดินทางเข้าสู่ความวิปลาส
มโนล้วนๆนี่ก็
โอ
ยุ่งยากขึ้น
้ วิชาการในพุทธศาสนาเพิ่นจำแนกดีเนาะมหาเนาะ
ครับ
มื้อนี้มีนิทานก้อมหยังมื้อนี้
นี่บ่ครับนิทานความครับ
เรื่องหยังเกาะเรื่องกระรอก
กระรอกครับ
ไม่
กระรอกโพธิสัตว์
ว่าก่อนนะ
มี โอ้แต่อดีตมาแล้วครับแต่พระพุทธเจ้าของเฮา เสวยชาติ เป็นกระรอกดอนน้อยตัวหนึ่งครับ มันก็แต่ว่าก็ ในความเป็นศาสตร์ของกระรอกนี่ เห็นผลเอาหมากรากไม้ของแถวบ้านเห็นบักฮวงสุกเห็นบักสีดาสุกเห็นบักขามเห็นบักตองนี่ ก็ขึ้นกินเป็นธรรมดาเพราะว่า ด้วย อำนาจแห่งศาสตร์เป็นกระรอกครับ ก็ได้ไปลักกินก็บ่ลักก็ลอยกินไปตามกระเยื่อมศาสตร์กระรอกครับ มันก็เลยมี อันผัวเมียเศร้าไห้เศร้าหน้าผู้หนึ่ง เราก็เลยสูญให้กระรอกครับ สูญให้กระรอกด่วน หน่อยว่า โอ้ยเกิดศาสนาศาสตร์ใด ก็อย่าสิพ้อพบหน้ากันอีกเด้อครับ นั่นคือการสร้างกรรม ทางวาจา ทางใจครับ มานี่พอ อดีตการผ่านไปแล้วก็มาหลายโกรธกลับครับ กระรอกก็ได้มาเกิดเป็น พระพุทธเจ้าครับองค์ปัจจุบันครับก็คือพระสมณโคดมครับ
อืม อืม
ยายอันหนึ่งก็มันเกิดเป็นยายอันหนึ่งอยู่เฮือนก็อยู่แถววัดพระเชตวันครับมันก็เลยมีเรื่องนี่เหตุเกิดขึ้นตรงที่ว่าพระอานนท์สงสัยในพระผู้มีพระภาคเจ้าครับก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเพิ่นก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่ ก็ยังมีความสงสัยว่าพระพุทธองค์เนี่ยเดินทางไปโปรดคนคนเดียวเนี่ย120 โยชน์ ก็ไป เป็นหยังพระพุทธองค์นี่ คือว่าโปรดคนอยู่ข้างวัดข้างว่านี่แหมว่าซั่นนะ อานนท์ว่าซั่นป่ะว่าซั่น ตถาคตสิพาไปว่าซั่นจูงแขนพระอานนท์ย่างไปพ้อยายอันนั้นนะครับ ไปยืนให้เห็นแล้วเราก็ลบหน้าปั๊บ
ยาย ยายเจ้าของสวน
ครับ ยายเจ้าของสวนอดีตชาติมาเกิดเป็นก็ยังเฮ็ดสวนอีกคือเก่าอยู่
อืม
เพราะนั้น พอเห็นแล้วปึ๊บ ยายอันนั้น พระพุทธเจ้าก็ย่างนำอีกเด้ครับย่างนำเข้าไปในเฮือนอีกครับให้นางอันนั้นเห็นหน้า ลบหน้าปั๊บอีก เทื่อที่สามเข้าไปในครัวพระพุทธเจ้าก็ย่าง เข้าไปนำอีก ลบปั๊บอีก พระอานนท์ก็เลยโอ้ยข้าผู้ขาเสือแล้วว่าซั่นผู้ขาเสือแล้วว่าซั่น
อืม
เพราะคนทุกคนนี่ เพิ่นว่ากรรมนี่ เล็กน้อย ก็อย่าสิ ควรประมาท อย่าสิถือว่ามันเป็นเรื่องเล็กเล็กน้อยการกระทำในอดีตที่ผ่านมา สังวรระวังครับเรื่องเล่าเหล่านี้ครับเหตุเกิดมันนี่แค่ว่า เป็นกะลวกจมให้กะลวกว่าอย่าเห็นหน้ากันอีกเด้อเท่านั้นนะครับ ก็ยังได้รับผลวิบากแม้กระทั่งแต่พระพุทธองค์มาเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วคำอธิษฐานคำจมความโกรธดิ่งเหล่านั้นก็ยังฝังรากลึกอยู่บ่สามารถที่เข้าใจพระธรรมคำสั่งสอนเหล่านั้นได้ เพราะว่าเป็นวิบากกรรม ในอดีตชาติครับ บ่มีหยังที่มาลบล้างได้ครับเล็กๆน้อยๆก็อย่าสิประมาทเด้อผู้เบิ่งคลิปอยู่ก็ได้
อืม โอ้ คำอธิษฐานนี่บ่แม่นธรรมดาเนาะ
ครับคำอธิษฐานคำจมคำว่อนครับ
คือหลวงพ่ออัญญาโกณฑัญญะ
ครับ
อดีตศาสตร์ปรารถนาเป็นพระอรหันต์องค์แรกในพระศาสนาของพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแม่นบ่
ครับ
บัดผู้อ้ายเพิ่นว่าขอเป็นผู้สุดท้ายเพิ่นนะ
ครับ
<coughs> สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็โอ้เดินทาง
พูดทุกแถว
ไปเมืองกุสินารายเพื่อไปเปิดไปโปรดไผก็สุภัททะ
สุภัททะผู้เดียวครับเพราะว่าต้องบวชสาวกองค์สุดท้ายครับ
ย้อนคำอธิษฐานนี่นะ
ย้อนคำอธิษฐานครับ
บ่ มหา
ครับ
คิดพ้ออันหนึ่งอยู่ดิ
โดย
อันหมาจิ้งจอกอยากปกครองหมู่นี่เป็นใดก่อ
โอ้ย เป็น หมาจิ้งจอกที่ขน่อย
อืม
เป็นนิทาน
ก็นิทานล่ะพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าด้วยปกรณ์นี่แหละมีนิทานแหน่ อืม
โอ้อันสุนัขจิ้งจอกครับ
อืม เพิ่นไปเรียนคาถานำพระฤาษีเด้
โอ้อันเรียนคาถาน้ำสิงโตครับ
โอ้คาน้ำสิงโตติ
ครับเรียนคาถาน้ำสิงโต
โอ้ยบ่แม่นฤาษีตัวนี้โอ้ขออภัยเด้อซั่น
ไปเรียนคาถาครับ ไปเรียนคาถาน้ำมันพญาราชสีห์ครับ เพิ่นไปเฮียนนี่ ไปเฮียนน้ำอาจารย์ครับ
อืม
แต่ว่าไปเฮียนเฮียนบ่เบิดครับ
เอ้า จั่งใดจะวางซั่น
เฮียนมาน่ะมันมีอยู่3ซัวพอไปเฮียนเฮียนแค่2ซัว
อืม
ซัวแรกนั่น คือเฮ็ดเสียงนี่ให้เขาอยู่ในอำนาจเจ้าของครับ
เฮ็ดจั่งใดเสียง
โอ้ยก็สิหอนคือหมาจอกนี่ตัวครับแมวหมาจอกหอน
ติ ราชสีห์มันเหาะมันหอนจั่งใดบัด
โอ้ราชสีห์คำรามนี่ปกคลุมไปทั้งป่าครับ
อือฮึ
เงียบกริบ แต่ว่าแนวแห่งชาติเจ้าของนี่ครับเป็นหมาจอกซะไดมันสิเป็นเจ้าเป็นเมืองได้ เพิ่นก็เลย ไป
เรียนวิชาจบแล้วไปไสบัดนี้
เรียนวิชาจบครับ สิไปยึดเมืองครับ
อืม
<laughs> จื่อได้อยู่เป็นหลงๆลืมๆก็คือมันสิไปยึดเมืองเลยครับ ไปยึดเมืองเพิ่นก็เรียนคาถานำอาจารย์นี่แหละครับ
เพิ่นขี่หยังไป
ขี่ช้างครับ
โอ้หมาจิ้งจอกขี่คอช้าง
ขี่ว่าช้าง
โตดโปดโตดโปดไป
ก็อยู่ในอำนาจเราเนี่ยครับเพราะว่าด้วยอำนาจแห่งมนต์คาถาครับ
อืมอืม อืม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  อาจารย์ว่างใดอาจารย์ผู้ราชสีห์
อาจารย์ว่า เทื่อแรกนี่ มันสิอยู่ในอำนาจของเฮาครับ เทื่อที่สองนี่ สั่งการได้ครับ เทื่อที่สามนี่ มันสิแตกตายเนาะคนหน่อยเนาะ
อืม
หูสิแตกตายเจ้าว่าจังซี่ล่ะ เจ้าของสิหูสิแตกตาย
สรุปบาดนี่ ไปญาติเมืองบ่นี่ไปซิ่งเมืองบ่นั่น
ไปครับ ไปครับ ไปแล้วก็โอ้ยกองทัพ สิงสาว่าสัตว์เพิ่นขี่อยู่เทิงคอสากเฮาอยู่อ้อ โอ้ย
อืมเอาไปเอามา
ห่วยเขาว่าโอ้หมาจิ้งจอกตัวนี้ มันสิคิดจังได๋นี่เขาว่ามันสิจะเป็นราชสีห์มันสิเป็นได้หรือเขาว่า
อืม พระราชสีห์โอ้
คนนี่ย้านนี่ครับ
หมาจิ้งมันหมาจิ้งจอกหอนขึ้นเดียวบาดนึง
โอ้ยมันก็ถือกสวนเขาหั่นแหล้วครับ
เออ
ตายละงางข้าคอสั่งครับ เป็นเจ้าบ่ได้ครับ
หมาจิ้งจอกอยากคล้องเมียง
ไม่จอกจะคว้างเมืองเป็นเจ้าบ่ได้ครับไปเฮียนนำคาถาอาจารย์
อื ม
ก็ไปเฮียนนำบ่เบิดครับ
อืมหันจะเก่ง
หันอย่าเก่งครับ
มีอยู่บ่คู่มือนี่
นี่ครับมันสิก็อุปมาใส่คนเฮาซุมื้อนี่นะครับ
โอ้ อืม
เฮียนนำพ่อพ่อนำครูก็บ่เฮียนให้มันเบิด คันว่าเฮียนผูกก็บ่ว่ากันเฮียนแก้
อืม
<laughs> ต้องเฮียนทั้งผูกเฮียนทั้งแก้
อืม
แต่ว่ามันก็แปลกครับมันมีเรื่องเล่านิทานสั้นๆ
ว่า
ว่ามีลูกศิษย์นี่ไปเฮียนมนต์แต่ว่านี่เอาพระฤาษีครับ <laughs> ไปเฮียนมนต์กับพระฤาษีแท้มัน
อืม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 
ไปเฮียนมนต์กับพระฤาษีในป่าไปกราบพระฤาษีเป็นอาจารย์อาจารย์ก็เลยรับ สองคนนี่ไว้ รับไปแล้ว ก็เป็นคนหัวดีทั้งคู่ครับ เป็นคนหัวดีทั้งคู่ พอเฮียนแล้ว อาจารย์ก็ว่าสองคนนี่เฮียนวิชาจากอาจารย์นี่จบแล้ว บ่มีหยังสิสอนแล้ว ก็เลยอยากทดสอบลูกศิษย์สองคนนี่ก็เลยซื้อแอ่งนี่ ก็เลยเอาแอ่งดินให้ผู้ละหน่วย แต่ว่าแอ่งนี่เป็นแอ่งใหม่ อาจารย์ก็บอกวิธีนี่แหละอยากให้ตักน้ำอยู่นี่ ต้องเฮ็ดจังไดจังไดจังได ลูกศิษย์ผู้เรียก ตักไปนี่จุ่มปูดเอาขึ้นมาตั้งไว้ เอามาตั้งไว้ให้หน้าอาสมของอาจารย์ ผู้ที่สองนี่ฟังความของอาจารย์คิดถ้อยคำของครูบาอาจารย์บอกเสียน้ำก่อน ให้แอ่งดินนี่มันกินน้ำให้มันอิ่มก่อนจังตักน้ำขึ้นมาตั้งไว้มื้อเช้า อาจารย์สิมาเบิ่ง ผลปรากฏว่า ของลูกศิษย์ผู้เรียกนั่นบกไปครึ่งหนึ่ง อาจารย์ก็บ่ปาก ของลูกศิษย์ผู้ที่สองนี่ผู้ เก็บรายละเอียดทุกคำเว้าทุกคำสอนของครูบาอาจารย์ ยังเต็มเอียงอยู่คือเก่า บาดนี้อาจารย์ก็เลยว่าอย่าเครียดให้ครูบาอาจารย์เด้อถ้าเกิดอีหยังขึ้นว่าซั่น ครูบาอาจารย์ก็บอกเป็นในๆว่าคนเฮาน่ะเฮียนหูบ่คือกันอาจารย์เตือนว่าจั่งซั้น บาดนี้ พอย่างสิกลับเมื่อบ้านเมื่อเมืองเจ้าของ ไปพ้อฮอยช้างใหญ่ฮอยหนึ่ง พิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าเป็นช้างผู้ทั้งคู่แต่ว่าผู้เรียกนี่ ว่ามีง่าสองข้าง
อืม
ผู้ที่สองนี่ว่ามีง่าสองข้างก็จริงแต่ว่ามันหักข้างหนึ่ง
เอ้าไปเบิ่งวางใดมันบัดนี้
เอ้า
มันสิแก่ง่าบ่
เฮียนมุ่นมันเอาอาจารย์เนี่ย
ติ
ครับเก็บรายละเอียดของครูบาอาจารย์ว่าบอก
อื ม
ก็เลยนำฮอยช้างนั่นไปเบิ่งครับ นำฮอยช้างไปเบิ่งนั่นพัดง่าหักข้างหนึ่งอีหลีครับ
อือฮึ
มีสองง่าอยู่แต่ว่าหักข้างหนึ่งเป็นช้างผู้
อ๋อ
ก็เลยลูกศิษย์ผู้เรียกนี่ก็เลยสอนปะเฮากลับไปถามอาจารย์ใหม่เถอะเว้ยว่า เฮียนสอนจังไดจังสอนให้กันบ่เบิดว่าซั่น พอไปฮอดอาจารย์กราบมาสามเทื่อ อาจารย์ก็เลยบอกว่า อาจารย์นั่นบ่มีอิหยังปิดอิหยังบังดอกอาจารย์ก็เคยอธิบายให้เจ้าสองคนให้ฟังแล้ว ก็คือการตักเอียงน้ำมื้อนั้นน่ะอาจารย์ก็ทดสอบหมู่เจ้าแล้วว่าหมู่เจ้าเฮียนรู้บ่เสมอกัน สิมาโทษอาจารย์ก็บ่ได้อาจารย์ก็เตือนตั้งแต่ออกจากสำนักไปแล้ว สรุปแล้วว่าคนเฮานั่นอย่าสิยิงทรนงอย่าสิคิดว่าเจ้าของเก่ง เพิ่นว่า
อื ม บ่า เข้าท่าเนาะ เฮียนบ่เบิดนี่ บ่เป็นตาเฮียนเดะเนาะ
บ่เป็นตาเฮียนครับ
โอ้ เคิ่งๆ กลางๆ นี่บ่แม่น
เคิ่งๆ กลางๆ บ่แม่นครับ
โอ้ มันบ่แม่น มันคะเนบ่แม่น
มันคะเนบ่แม่นครับ แต่มันเบิ่งดวงก็บ่แม่น ก็ส่ำยิงนกถากๆ นะครับขน
บู๊ ย
จำคำหลวงพ่อเว้า เบิ่งดวงบ่แม่น
อันผู้เรียนจบสิเบิ่งดวงแม่นแม่นบ่
ก็แม่นครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงครับ อาจจะบ่ 100% แต่ว่าก็ยัง 95 อยู่ ก็ถือว่าคักอยู่
ความคะเนนี่ได้การบ่
ครับ คาดคะเนนี่ได้การ
ปานนี้มื้อใดก็จั่งสิขึ้นเป็นหลังกลดนี่
ก็รอว่าไม้แห้งครับ รอว่าไม้แห้งก็สิได้พันครับ
สิได้อบอีกบ่นี่ ลนไฟอีกบ่ หรือปล่อยแห้งลม
แห้งลมต้มครับ เอาไปต้มน้ำร้อน ต้มร้อน ต้มแล้วก็ตากแดดแห้งแล้วก็จั่งสิมาเคลือบครับ เพราะว่าเฮาเอาไม้ไผ่สดมาเฮ็ด อาจสิกันมอด กันซาขาวครับ
ก็สิไปลนไฟอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ ต้ม ต้ม
บ่
ลนไฟก็มาปั่น แล้วก็ต้มครับ ต้มแล้วก็สิ
ไม่ เว้าอยู่นี่ กว่าเฮ็ดกลดแล้ว ได้ฟังนิทานหลายเรื่องอยู่ตัวนี้
ก็ครับ ถ้าจื่อได้ครับ ถ้าจื่อได้หลายก็เว้าได้หลายครับ แต่มีเรื่องแปลกๆ เรื่อยอยู่ดอกติ
ติ
ครับ มันเบิดเรื่องเว้าก็หลวงพ่อกับนิดหน่อยตัว หลวงพ่อแบบปัญญานิดหน่อย
เอา ปิดคลิปซะเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ โอ้ย บ่อยู่หลายครับ บ่อยู่หลายนี่มีเรื่องเว้าหลายกว่านี้ กว้างกว่านี้อยู่
เอามื้อใหม่ซะก่อน มื้อนี้มันแต่งโทรศัพท์บ่แล้ว
ครับ
หาก็แต่งแล้วมื้อหนึ่ง
เออ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเฮียนเฮ็ดกลดนำ
เอาปิดคลิปให้จักบาทเนี่ย
เอา อายุยาวมั่นเด้อ เพิ่นว่า อดสาเงี่ยนกินข่าต่างขิง อดสาเงี่ยนกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังผู้ขี้ร้าย ซ้ำผัวผู้เพิ่นดีคือเก่าหั่นล่ะ
สาธุ